สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ในช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่เดือนมกราคมจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายน เราจะมาดูกันทั้ง 12 ราศีนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงชาวราศีมังกรกันแล้วค่ะ ชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มกราถึง 12 กุมภาเราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งปีแรกนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหม จะมีคดีความหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหากมีจะป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ ตอนนี้มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง <coughs> ขออภัยค่ะ ค่าเรียนถูกมากค่ะสามารถเรียนได้ตลอดชีพ หรือใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ที่มาดามคิดขึ้นมาเอง คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนกำลังจะเปิดรับรุ่นที่2ช่วงนี้เปิดรับรุ่นที่2อยู่นะคะ คือกำลังจะเปิดสอนในวันที่ 10 มกราคม ปีพุทธศักราช 2564 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เรียนทุกวันอาทิตย์ 6 ครั้งจบนะคะ จบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลยนะคะ สอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้น ตอนนี้ถ้าใคร สำรองที่นั่งตั้งแต่ตอนนี้ จนกระทั่งถึงวันที่ 20 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2563 จะได้รับส่วนลดค่าเรียน 1,000 บาทค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดมาที่ inbox ในเพจของมาดามได้เลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้มาดามก็ได้นำศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนมาพยากรณ์ในครั้งนี้ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกร ดวงในช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นขออนุญาตชาวราศีมังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ เราจะดูกันแบบจักรราศี ดังนั้นมาดามจะจับโดมิโนทั้งหมด 12 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ขออภัยค่ะ ชิ้นแรกเราได้ 42 92 82 2เยอะจัง 95 99 09 89 85 04 66 75อ๋อขออภัย 78 และ 16 สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกนี้ถือว่าการงานของคุณยังได้รับความร่วมมือดีอยู่นะคะ เป็นการที่เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนมาจากนิสัยของการที่เรียกว่า เป็นคนที่พูดเก่งพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน หรือว่าเป็นคนที่พูดจาค่อนข้างน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้ดึงดูดให้มิตรภาพดีๆเนี่ยเข้ามาสู่คุณได้ ไม่ว่าจะไปติดต่อเจรจาสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องใดๆก็ตาม จะได้รับการส่งเสริมและได้รับการสนับสนุนมีคนเมตตารักใคร่สงสาร แล้วก็ช่วยเหลือเรานะคะ ทีนี้ จุดหนึ่งของชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังเกี่ยวกับด้านอารมณ์ อาจจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวนง่าย ช่วงนี้ของชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งปีแรกนี่บอกได้เลยว่าชีวิตมีการผันผวนแบบว่าเฉียบพลันกระทันหันอย่างไม่คาดคิด อย่างเช่นว่าถ้าดีก็ดีสุดโต่งเลย ถ้าแย่ก็แย่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรต้องพยายามเดินสายกลางให้ได้ อย่างเช่นว่าถ้าทำอะไรก็พยายามทำให้สุดโต่งไปเลย อันนั้นได้ แต่ถ้าขี้เกียจบางครั้งมันก็จะขี้เกียจสุดโต่งได้ด้วยเช่นกัน ยังดีที่ในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยมีเขาเรียกว่ามีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนได้รับมิตรภาพดีๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องอารมณ์การพูดจาแบบขวานผ่าซากหรือบางทีพูดแรงเกินไป <coughs> ทีนี้เรามาดูเรื่องรายได้ของชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งปีแรกกันก่อน รายได้จะมาจากการที่ มาเน้นไปทางเรื่องการเรียนการสอนมากกว่านะ สำหรับชาวราศีมังกรใครที่เป็นครูบาอาจารย์ใครที่เป็น ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่อง ให้คำแนะนำหรือการเรียนการสอนหรือว่าไปทำอะไรที่เกี่ยวกับ มูลนิธิต่างๆจะโอเคจะดีกว่าแต่สำหรับใครที่นั่งทำงานออฟฟิศทำงานประจำที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเติบโตช้าสักนิดนึงนะค่อยเป็นค่อยไป <coughs> ขออภัยโอ้ยเสมหะเยอะจังเลย เป็นเพราะมาดามเพิ่งตื่นด้วยแล้วค่ะตื่นปุ๊บก็รีบมาอัดคลิปเลยมันก็เลยเหมือนกับร่างกายมันยังไม่พร้อมแล้วมันพูดปุ๊บมันจะมีเสมหะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะทีนี้ชาวราศีมังกรถ้ารายได้สำหรับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ถือว่ามีรายได้ดีเพราะว่าจะมีคนชอบชื่นชมนะคะชื่นชมในการที่เราชื่นชมในการสอนของเราเหมือนเรามีเสน่ห์ในการสอนการพูดนะคะแต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นล่ะอาชีพอื่นก็ ช้านิดนึงไปค่อยเป็นค่อยไปได้เรื่อยๆไม่หวือหวานะคะทีนี้เรามาดูถึงรายจ่ายและรายจ่ายเป็นยังไงรายจ่ายในที่นี้อาจที่จะต้องมีเรื่อง เข้ามาเยอะนะเพราะฉะนั้นรายจ่ายของเรามันอาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่ามาแบบที่ ไม่ทันตั้งรับมาแบบที่เรียกว่าต้องจำใจจ่าย นะคะจำใจจ่ายในที่นี้คือปฏิเสธไม่ได้ และอาจจะเป็นรายจ่ายที่เรียกว่าเราต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับคนอื่นเพราะฉะนั้นการที่เข้าไปมีส่วนร่วมกับคนอื่นในที่นี้มันจึงมองว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงจะทำให้เราต้องมีรายจ่ายที่เข้าไปข้องเกี่ยวหรือว่าไปร่วมกับเขาอย่างเช่นไปค้ำประกันเขานะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยไม่สมควรไปค้ำประกันใคร ถ้าค้ำประกันปุ๊บนี่บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะต้องจ่ายร่วมด้วยแน่นอนทีนี้ถ้าเกิดชาวราศีมังกรบางท่านที่มีความเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือเราจะไปขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้างเราไปขอความช่วยเหลือจากพี่น้องได้ไหมถ้าเราไปขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องญาติพี่น้องอ่ะถามว่าให้ไหมเขาก็ให้นะแต่ระหว่างที่เขาให้เราเนี่ยใจเขาก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวว่าให้ไปแล้วเราจะไม่คืนแต่ในที่นี้มองว่าชาวราศีมังกรเนี่ยถ้าเราไปขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องเนี่ยใจเราเนี่ยอยากคืนนะแต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยเรามีโอกาสที่จะคืนเขาได้น้อยมากหรือคืนเขายากมันอาจจะมีเหตุทำให้เราไม่ได้คืนเขามันก็จะทำให้เราเสียเครดิตตรงนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นพยายามฝืนดวงตรงนี้สักนิดนึงมันก็จะทำให้ญาติพี่น้องไม่เสียความรู้สึกแต่ถ้าสำหรับใครที่ คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่แล้วคิดที่จะไปพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ เรามาดูกันนะคะว่าพึ่งคุณแม่ได้ไหมคุณแม่อาจที่จะอายุเยอะเกินไปสักนิดนึงอาจที่จะต้องมีการที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เท่าไหร่นักนะคะก็เลยกลายเป็นว่าถามว่าเราไปขอความช่วยเหลือท่านช่วยไหมท่านเป็นคนที่รักครอบครัวท่านเป็นคนที่รักลูกหลานบริวารของท่านเพราะฉะนั้นเราไปขอความช่วยเหลือท่านก็ช่วยเราอยู่แล้วแหละแต่อาจที่จะเป็นการช่วยที่เรียกว่าตัวท่านเองก็ลำบากต้องขี้เหนียวจากตัวเองขี้เหนียวกับตัวเองเพื่อเอามาช่วยคนในบ้านคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นขอความช่วยเหลือจากคุณแม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าท่านมีน้ำใจแต่ว่าตัวท่านเองก็จะลำบากนะทีนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่มีชีวิตอยู่ถ้าพึ่งคุณแม่แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยคุณแม่เขาอาจจะลำบากก็ได้เราไปพึ่งคุณพ่อดีไหมคุณพ่อโอเคเลยนะคุณพ่อถือว่ามีหารายได้เก่งยังมีศักยภาพมากพอมากกว่าคุณแม่ที่จะช่วยเหลือเราแล้วก็มีน้ำใจอยู่นะคะเพราะฉะนั้นลองคุยกับคุณพ่อดูจะได้ง่ายกว่าด้วยแล้วก็เราจะไม่รู้สึกผิดนะคะทีนี้สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่จากไปหมดแล้ว ญาติพี่น้องก็ไม่มีตัวคนเดียวเราจะไปพึ่งพาเพื่อนฝูงได้ไหม <coughs> ในที่นี้บอกได้เลยว่าเพื่อนฝูงเนี่ยพึ่งพาได้แค่ช่วงแรกนะคะช่วงแรกในที่นี้เขาอาจจะดีกับเราแต่เขาดีในลักษณะที่เรียกว่าถ้าจะพึ่งพาเขาต้องทำสัญญาต้องมีอะไรมาการันตี มีอะไรมาการันตีในที่นี้เราอาจที่จะคิดว่า เพื่อนไว้วางใจได้ไม่เป็นไรหรอกเอาทรัพย์สินเอาอสังหาริมทรัพย์ไปการันตีเพื่อเอาเงินออกมาแต่ของที่เราไปการันตีไว้มันอาจที่จะไม่คุ้มกันกับเงินที่ได้มาไม่คุ้มกับของที่เราการันตีต้องพูดแบบนี้นะคะแล้วเพื่อนเนี่ยจะดีแค่ในช่วงแรกนะเมื่อเขาเห็นของแล้วเขาอาจจะตาโตนะมันอาจจะมีการตุกติกและผิดคำพูดกันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นน่ะดูดีๆก่อนทำสัญญานะคะถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาเพื่อนฝูงจริงๆก็ต้องดูดีๆก่อนทำสัญญาหรือว่าต้องดูดีๆว่าของที่เราจะเอาไปการันตีเขาเนี่ยให้มันคุ้มกับค่าเงินที่ได้รับหน่อยถ้ามันไม่คุ้มกับค่าเงินที่ได้รับเนี่ยถ้าเราโดนเขา ผิดเขาไม่ผิดคำสัญญาหรอก เราไม่อ่านให้รอบคอบเอง มันก็จะทำให้เราสูญเสียทรัพย์สินของเราไปได้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าบางคนไม่อยากพึ่งเพื่อนแล้วถ้าเกิดพึ่งเพื่อนแล้วมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเราไปพึ่งพาเจ้านายดีไหมพึ่งพา ไปกู้เงินบริษัทหรือว่าไปขอเบิกเงินล่วงหน้าทางบริษัทจะโอเคอนุมัติให้เราไหม <coughs> ในที่นี้มาดามมองนะคะว่าถ้าสำหรับใครที่มีปัญหาเดือดร้อนตรงนี้แล้วไปพึ่งพาบริษัทก็ยังพอพึ่งได้นะแต่ว่าอาจที่จะต้องเป็นการที่เราต้องไปคุยให้เหตุผลกับเขานะคะทางบริษัทก็จะฟังเหตุผลเราเพราะว่าตัวเราเองเนี่ย มองว่าทางบริษัทยังให้ความร่วมมือกับเราอยู่นะคะเขายังมองว่าเราเป็นคนน่ารักยังเป็นคนที่นิสัย ถูกใจเขาอยู่ทำงานถูกใจเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราไปขอความช่วยเหลือจากทางบริษัทจะโอเคมากกว่าแต่ก็อาจที่ต้องมีการทำสัญญากันนะไม่มีการช่วยเหลือปากเปล่านะคะ ทีนี้สำหรับใครที่มีเงินทุนเงินก้อนอยู่แล้วเราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุนในช่วง ครึ่งปีแรกเนี้ยจะประสบความสำเร็จไหมควรที่จะทำไหมแล้วควรทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านดี เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับคนที่คิดจะทำใกล้บ้านก่อนถ้าทำใกล้บ้านเป็นยังไงคุณต้องขยันมีความสม่ำเสมอกับการทำงานสักนิดนึงอาจจะเป็นการที่ทำนะทำได้ไหมทำได้นะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะแต่ทีนี้มันอาจจะเป็นการทำไม่ต่อเนื่อง มันมีการทำที่แบบว่าทำบ้างไม่ทำบ้างหรือถ้าจะคิดทำอะไรที่มันใกล้บ้านก็ต้องหางานทำแบบเป็นจ็อบๆแล้วแหละเพราะว่าถ้าจะทำงานแบบที่เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ลากยาวเลยแล้วจะต้องดูแลกันอย่างมีคนคอยช่วยดูแลเพราะเราอาจจะทำงานประจำของเราอยู่หรือเราอาจจะมีธุรกิจตัวอื่นอยู่อันนี้บอกได้เลยว่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะว่าคุณทำไม่สม่ำเสมอ อาจจะมีเวลาก็ทำไม่มีเวลาก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นทำอะไรที่มันเป็นจ็อบๆแล้วอยู่ใกล้บ้านจะโอเคกว่านะคะแต่สำหรับใครที่คิดอยากจะไปทำงานไกลบ้าน เผื่อว่ามีเพื่อนฝูงมาชวนร่วมหุ้น แล้วจะดีไหมบอกได้เลยนะคะว่าไปทำไกลบ้านเนี่ยมันดีช่วงแรก นะคะเพราะว่าการที่ว่าเราไปทำเนี่ยเราอาจจะต้องมีเพื่อนมาร่วมหุ้นกับเราช่วงแรกเนี่ยรายได้จะดีเหมือนกับเป็นการช่วงเริ่มบุกเบิกพอบุกเบิกแล้วมันไปในทิศทางที่ดีรายได้ดีเข้ามาความโลภก็จะมาทันทีพอความโลภมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าหุ้นส่วนที่เราร่วมหุ้นด้วยเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า คนนั้นได้มากเกินไปคนนี้ได้น้อยเกินไปมันจะเป็นลักษณะนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นว่า ในที่สุดมันก็จะทำอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นก็อาจที่จะต้องเลิกลากันไปจากการที่เรียกว่า เขาเรียกว่าความโลภเข้ามาครอบงำกิเลสเข้ามาครอบงำนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็พิจารณาดูดีๆถ้าเกิดเราจะทำไกลบ้านแล้วทำคนเดียวก็บอกได้เลยว่าคุณก็เหนื่อยกับการเดินทางมากจนเกินไปแต่ถ้าทำไกลบ้านแล้วร่วมหุ้นกับคนอื่นแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาไปแล้วให้เพื่อนฝูงดูแลเขาก็จะต้องคิดว่าเขาเหนื่อยมากกว่าเพราะฉะนั้นคิดให้ดีแล้วพิจารณาดูให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจแล้วกันนะคะแต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เราอยากรู้ว่าเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเรา <coughs> มาดูที่เพื่อนร่วมงานก่อนนะคะเพื่อนร่วมงานน่ะเป็นคนเขามองว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจพูดจาน่ารักเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนิสัยดีนะคะแล้วก็เข้ากับคนได้ง่ายเพราะฉะนั้นถือว่าเพื่อนร่วมงาน ของคุณเนี่ย ไม่มีปัญหากัน คุณเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเจ้านายบ้างล่ะ เจ้านายอารมณ์เนี่ยเขาแปรปรวนบ่อยนะ ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายแล้วแต่อารมณ์ของเขา แต่ว่าเขาอาจที่จะไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเขาอาจจะเข้าบริษัทบ้าง ไม่เข้าบ้าง แต่เข้ามาก็ต้องดูทิศทางลมต้องดูหน้าตาเขาสักนิดนึง ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีก็ควรที่จะกระตือรือร้นทำให้เขาเห็นว่าทุกคนในเนี้ยขยันทำงาน ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือไม่อยู่เราก็ตั้งใจทำงาน เพราะว่าเขาเป็นคนที่ อารมณ์เขาเรียกว่าหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย <coughs> ขออภัยค่ะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ อยากจะรู้ว่าลูกน้องบริวารเป็นอย่างไรไว้ใจได้ไหมจะอยู่กับเราทนไหม ลูกน้องบริวารบอกได้เลยว่าเหมือนมีการที่อยากจะเขาไม่ได้อยู่กับเราอย่างจริงจังอะรอวันที่จะไปจากเรา มีโอกาสที่เจออะไรที่ดีกว่าเขาจะไปจากเรา เพราะฉะนั้นลูกน้องบริวารค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ อารมณ์ร้อน หรืออาจที่จะไปกับเราแบบปุบปับแบบทิ้งงาน งานยังไม่เสร็จเลยทิ้งงานไว้ให้เรา หรือทิ้งงานคาราคาซังไว้แล้วให้เรารีบต้องมาสานต่อ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าประมาทดูว่าลูกน้องคนไหนท่าทางที่เหมือนจะไม่โอเคแล้วเราก็ต้องเตรียมหาคนสำรองไว้ไม่ใช่พอเขาออกปุ๊บแล้วทีนี้กลายเป็นเคว้งคว้างไปเลยว่าเอ้ยเราต้องลงทุนลงมือทำเอง หรือบางทีลูกน้องคนนี้มันเก่งเฉพาะทางของมันอยู่ แล้วเราอาจจะไม่ชำนาญเท่าเขา พอเขาไปแล้วเราจะแย่ได้ ดังนั้นน่ะเพื่อความมั่นคงของตัวเราเองเราก็จึงมองหาคนอื่นเนี่ยมา standby ไว้มารอเอาไว้ เผื่อว่าถ้าเขาไปเราก็ไม่เดือดร้อน แต่ถ้าเขายังอยู่ก็มีคนช่วยงานเพิ่ม มันก็ถือว่ายังดีกว่า แล้วบางครั้งเนี่ยลูกน้องของเราถ้าเราไม่เข้าบริษัทบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีการอู้งานกันบ้างทำบ้างไม่ทำบ้าง เลื่อยเฉอยนะคะ อยู่ที่อารมณ์ของเขา เพราะฉะนั้น ตัวคุณเองต้องมีการที่กระตือรือร้นกับการที่จะเข้าไปดูแลธุรกิจของตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ ถึงจะได้ควบคุมลูกน้องได้อยู่ แต่ในที่นี้ลูกน้องมองว่าเราเป็นคนค่อนข้างใจร้อน หงุดหงิดพูดจาแรง สิ่งนี้เราควรที่จะต้องลดลงหน่อย ไม่งั้นลูกน้องจะอยู่กับเราไม่ติดนะคะ เรามาดูถึงเรื่องความรักของชาวราศีมังกรกันบ้าง ชาวราศีมังกร <coughs> สำหรับคนโสดนะคะ โอกาสที่จะมีคู่ครองเข้ามาในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันยากนะ เหมือนเราอะเลือกคนเยอะ อาจที่จะแบบว่าคนนี้เข้ามาก็ไม่ถูกใจ คนนั้นก็ไม่ใช่ แต่ดวงนะบอกได้เลยนะว่า เจอคนแก่แน่นอน แล้วก็ต้องแก่กว่าเรามากด้วยถึงจะดีนะคะ เพราะว่าถ้าแก่กว่าเรามากเนี่ยเขาจะเข้ามา support ชีวิตเรา เข้ามาดูแลเรา ทำให้เราอยู่ได้อย่างสุขสบาย เพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีมังกรถ้าไม่เจอคู่ หรือถ้าเจอคู่แล้วไม่ถูกใจก็คือช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะยังไม่มี แต่ถ้าจะถูกใจกันจริงๆ ก็จะต้องเจอคนที่แก่กว่ามากพอสมควร หรืออาจจะเจอชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ทีนี้สำหรับชาวราศีมังกรใครที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว อยู่กินด้วยกันแล้วเนี่ยชีวิตความรักในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ต่างคนต่างก็มีเสน่ห์เนาะตัวเราเองอ่ะตัวชาวราศีมังกรเองก็มีเสน่ห์คู่ครองของคุณก็มีเสน่ห์แต่ทีนี้คู่ครองเนี่ยเขาจะมองว่า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เขาจึงแสดงอาการหึงหวงออกมาเยอะหน่อยนะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องการมีเสน่ห์ของเราว่าเราอย่าไปบริหารเสน่ห์กับใครมากเกินไปทำให้คู่ครองน่ะเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยไว้วางใจคุณนะ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ทำได้ก็คือแสดงความชัดเจนเลยว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยมีเสน่ห์เนี่ยมันห้ามไม่ได้ คนเข้ามาเอง แต่เราไม่ได้เล่นด้วย ก็โอเค เราคุยกับคู่ครองเราได้ แต่ถ้าเรามีเสน่ห์แล้วเราไปเล่นด้วยนี่สิ มันก็จะกลายเป็นปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นได้ ก็ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยก็จะดีนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของชาวราศีมังกรก็ให้ระวังเรื่อง การอาการภูมิแพ้ เจ็บคอ มีเสมหะ <coughs> ไอจามมีน้ำมูก ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไทรอยด์หรือไทรอยด์เป็นพิษเกิดขึ้นมาได้นะคะ ใครที่เป็นอยู่ไม่ต้องเอาหมดทุกโรคนะ อาจจะเป็นแค่บางอย่างในนี้ที่บอกออกไปเท่านั้นนะคะ ทีนี้ ใครที่นั่งทำงานนานๆ แล้วไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนตัวระวังการเป็นออฟฟิศซินโดรม ออฟฟิศซินโดรมในที่นี้จะเป็นตั้งแต่เอวไม่ใช่แขนบ่าไหล่เอวหลังสะโพกต้นขานะคะ มันต้องควรที่จะนั่งทำงานแล้วลุกขึ้นมั่ง ขยับเขยื้อนตัวแกว่งแขนไปข้างหน้าข้างหลัง ทุกๆ2ชั่วโมงควรจะทำเพื่อไม่ให้ไหล่ติด เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อแขนอ่อนแรง เพื่อที่จะไม่ให้ ขาเราเนี่ยนั่งแล้วกดทับอยู่กับตรงเบาะมากเกินไปแล้วเลือดลมตรงช่วงขาที่เรากดเนี่ยมันเดินไม่สะดวกพอเวลาเราลุกขึ้นยืนเนี่ยคนที่อายุน้อยเนี่ยยังไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่คนที่เริ่ม40อัพไปแล้วเนี่ยจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันนั่งนานๆเกินไปปุ๊บเนี่ยพอเราเดินแล้วเหมือนเราเดินไม่ถนัดนะเหมือนเส้นมันตึงเหมือนเราปวดส้นเท้าเหมือนคล้ายเป็นรองช้ำนั่นนะคืออาการของออฟฟิศซินโดรมนะคะเพราะฉะนั้นน่ะควรที่จะ ลุกขึ้นขยับเขยื้อนตัวบ้างก็จะดีนะคะ สำหรับใครที่กินอาหารไม่เป็นเวลากระเพาะอาหารจะมาเยือนนะใครที่เป็นอยู่แล้วก็มันก็จะเวียนกลับมาใหม่นะคะใครที่เคยเป็นโรคกระเพาะระวังการหวนกลับมาของโรคกระเพาะได้แต่สำหรับใครที่อายุ50อัพ ตรวจเช็คเรื่องระบบหัวใจสักนิดหนึ่งก็จะดีนะคะเพราะว่ามองว่า เส้นเลือด ที่ในระบบหัวใจของเราเนี่ยมันมีการตีบการตันเกิดขึ้นไหมนะคะ แต่สำหรับใครที่ ลุกนั่งทำงานนานๆแล้วไม่ค่อยได้ลุกขึ้นก็ต้องระวังเรื่อง ลำไส้อุดตันด้วยถ่ายไม่เป็นเวลานะคะ2วัน3วันถ่ายทีระวังการเป็นลำไส้อุดตัน ระวังการที่กั้นปัสสาวะนานๆแล้วจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่อายุ50อัพไปแล้วหรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับด้านมดลูก นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านมดลูกมีโอกาสนะที่จะต้องผ่าตัดหรือใครที่มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปีกมดลูกมีปัญหาอยู่ มีเกณฑ์จะต้องถูกตัดออกไปข้างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องปีกมดลูกด้านใดด้านหนึ่งมีโอกาสที่จะต้องถูกตัดไปด้านหนึ่งมาดามมองว่าด้านที่จะน่าถูกตัดน่าจะเป็นด้านซ้ายนะคะเพราะฉะนั้นน่ะใครที่มีปัญหาตรงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องถูกผ่าตัด ระวังเรื่องการเป็นตะคริวที่น่องและระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นตรงช่วงขาอาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะการขับขี่รถหรือว่าการขึ้นรถลงรถก็ต้องระมัดระวังเพราะจะมีอุบัติเหตุเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็แก้เคล็ดด้วยการที่เรียกว่า ไปบริจาคเลือดนะคะตอนบริจาคเลือดเราก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอให้การบริจาคเลือดครั้งนี้บริจาคเลือดครั้งนี้พูดผิดพูดถูกการบริจาคเลือดครั้งนี้ ขอให้ กรรมใดๆที่กำลังจะมีหรืออุบัติเหตุใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ขอให้มันหมดไปกับการที่เราบริจาคเลือดครั้งนี้หรือถ้าใครไม่กล้าบริจาคเลือดหรือบริจาคเลือดไม่ได้เราก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพนะคะแล้วพอเจาะเลือดตรวจสุขภาพแล้วเราก็ไปเดินหาตู้บริจาค ในโรงพยาบาลนะคะเราก็ไปหยอดตู้บริจาคแล้วเราก็ บอกว่า อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเวรกรรมใดที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องเลือดตกยางออกใดๆที่จะเกิดขึ้นก็ขอให้หมดไปพอเดินออกจากประตูโรงพยาบาลปุ๊บเราก็บอกว่า หายป่วยแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะมันก็จะเป็นการบรรเทาลงจากหนักมันก็จะเป็นเบาไม่ถึงขั้นที่จะต้องรุนแรงนะคะต้องระวังเรื่องข้อเท้าระวังเรื่องช่วงขาให้มากๆสำหรับชาวราศีมังกรแต่ถ้าใครไม่กล้าที่จะบริจาคเลือดไม่กล้าที่จะไปหรือว่าเพิ่งจะไปตรวจสุขภาพมา ในช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่มกราถึงมิถุนาเนี่ยคุณควรที่จะไปขูดหินปูนก็ได้เพื่อรักษาเหงือกนะคะให้มา ขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเพื่อให้มีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะคะ <coughs> ทีนี้เมื่อกี้มาดามพูดข้ามไปสักนิดนึงสำหรับชาวราศีมังกรใครที่เล่นหุ้น ของชาวราศีมังกรเหมาะกับเล่นหุ้นที่ระยะยาวไม่ควรเล่นหุ้นระยะสั้นที่ซื้อมาขายไปเพราะหุ้นระยะสั้นของคุณมันจะมีการพลิกผันอยู่ตลอดเวลาบางครั้งอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเล่นหุ้นระยะยาวเพื่อหวังรอเงินปันผลจะโอเคมากกว่านะคะแต่สำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ซื้อที่ดินซื้อมาขายไปเพื่อเอาไว้เก็งกำไรช่วงนี้ซื้อมาแล้วขายยากซื้อมาแล้วอาจจะเจอที่ดินที่มันเป็นที่ดินเก่าแก่ของเราแต่เก่าก่อนมาแล้วพอมาเจอเราแล้วเขาไม่อยากไปจากเราเจ้าที่รักเราทำให้เราขายไม่ได้นะคะ มาดูถึงเรื่องวัยรุ่นวัยเรียนกันบ้างสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนที่กำลังคิดที่จะ เปลี่ยนมันเปลี่ยนปีการศึกษาแล้วไม่ใช่คิดแต่ว่ามันเป็นตามความเป็นจริงก็คือว่ากำลังเปลี่ยนปีการศึกษาแล้วคุณจะต้องเข้าระดับมหาวิทยาลัยแล้วอย่างเงี้ยเราอยากรู้ว่าเราจะได้คณะที่ชอบ มหาลัยในฝันไหมนะคะสำหรับ ชาวราศีมังกร มหาลัยในฝันเนี่ยอาจจะไม่ได้นะมาดามมองว่าอาจจะต้องไปได้มหาลัยเอกชนมากกว่านะคะคณะที่ชอบก็อาจที่จะมหาลัยเอกชนอาจจะไม่มีคณะที่เราต้องการก็ได้ มันอาจจะเป็นคณะที่ลองลงมาแต่ก็ได้เรียนถามว่าได้เรียนไหมได้เรียนต่อเพราะดวงนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเยอะมากเลยมีเกณฑ์การเรียนมีเกณฑ์การสอนใครที่เป็นครูบาอาจารย์ก็จะได้สอนนะคะใครที่อยากศึกษาต่อก็ได้ศึกษาเป็นช่วงของการที่มีเกณฑ์การเรียนการสอนเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นช่วงของการที่ว่าต้องเข้าไปสอนต้องเข้าไปข้องเกี่ยวที่จะต้องไปแนะนำคนอื่นนะคะในช่วงครึ่งปีแรกนี้ทีนี้มาดูว่าสังคมมองคุณว่าคุณเป็นคนยังไงเขาสังคมมองว่าคุณเป็นคนที่ เข้ากับคนได้ง่ายดี ปรับตัวเก่ง ใจนักเลงแต่เขาเรียกว่าเขามองว่าคุณเป็นคนอ่อนนอกแข็งในนะคะบางครั้งพูดจาดีน่ารักอ่อนหวานแต่อย่าให้โมโหขึ้นมานะคุณก็ไม่ยอมคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง รายได้ดีแต่ถามว่าใช้เก่งไหมก็ใช้เก่งด้วยเหมือนกันนะในที่นี้ใช้เก่งไปกับสิ่งที่เรา ชื่นชอบนะคะ เรามาดูถึงว่าสำหรับบางคนอยากรู้ว่าแล้วธุรกิจที่ทำล่ะครึ่งปีแรกจะประสบความสำเร็จไหมต้องอดทนนิดนึงนะมันค่อยเป็นค่อยไป รอให้เลยครึ่งปีแรกนี้ไปก่อนเพราะว่าธุรกิจมันกำลังค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่แย่แต่ว่ามันไต่แบบช้าๆมันไปได้ไม่เร็วอาจจะเป็นเพราะว่าส่งผลมาจากโควิดตั้งแต่ปี 63 ก็ได้ มันจึงทำให้ธุรกิจเติบโตช้าทุกอย่างเติบโตช้าหมดดังนั้นต้องใจเย็นๆกับมัน ถ้าใครที่ชอบเล่นหวยอยากรู้เรื่องโชคลาภชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งปีแรกจะมีโชคลาภกับเขาไหม มีนะมีโชคลาภอยู่เหมือนกันแต่บอกได้เลยนะคะว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่นักนะในที่นี้มันขึ้นว่ามีโชคลาภ อาจที่จะมีการมาบอกต่อมีคนมาบอกหรืออาจจะมาจากความฝันมาจากเซนส์ของเราเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากซื้อเราก็ซื้อแต่เอาแต่พอสมควรไม่ใช่ทุ่มจนเกินไปนะคะมันจะได้บางทีตัวเราเองอาจจะวาสนาไม่ถึงกับเรื่องเงินก้อนใหญ่ๆก็ได้นะคะที่สำหรับ ชาวราศีมังกรอยากรู้ว่า จะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมคดีความน่ะมองแล้วไม่มีนะคะแต่ว่าไอ้ที่จะมีก็คือเรื่อง อุบัติเหตุ แต่ถ้าถามถึงเรื่อง ศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหม ศัตรูเปิดเผยแล้วทีนี้เรามาดูที่ศัตรูเปิดเผยก่อนนะคะศัตรูเปิดเผยเนี่ยอาจที่จะ มีแน่นอนอยู่แล้วแล้วถามว่าทำอะไรเราได้ไหมทำได้แต่ด้วยการที่เราเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะมันก็เลยทำให้เขาอะ เหมือนกับว่า เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็รับ ยังไม่ทำอะไรเราแบบว่าเต็มที่ลงไปได้เหมือนเรายังมีคนคอยปกป้องเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็อย่าประมาทจนเกินไป ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังอ่อนน้อมถ่อมตนไว้เป็นดีที่สุดเพราะว่าจุดอ่อนของคุณคือคนขี้โมโหนะเวลาโมโหแล้วพูดจาแข็งพูดจาแรงโดยไม่รู้ตัวด้วยเพราะฉะนั้นเรามาดูถึงศัตรูลับๆล่ะมีไหมศัตรูลับๆมีนะคะศัตรูลับๆมีและจ้องจะทำลายเราด้วย ทีนี้เราก็ต้องระมัดระวังตัวทำตัวอย่างที่เราเป็นทำตัวนิ่งๆทำตัวเฉยๆไม่โต้ตอบ พูดอะไรเราก็พูดไปในทางที่เรียกว่าไม่แขวะไม่แว้งใครทั้งสิ้นการนิ่งไม่ใช่ผู้แพ้นะคะการนิ่งเป็นคนฉลาดมากกว่าคนที่โผงผางด้วยซ้ำไปงั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรนะคะให้ข้ามผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างด้วยดีนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมังกรแล้วค่ะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ